อันไหนนะตอกติ๊กตอกมาเลยจ้ามาเลยจ้า
ต่อไปได้ยังคะ ไปมาเรียน เนียนผู้ใดได้บักพริกต้องกินให้เบิดนะ
<laughs> ยายเลียนคือว่ามั่นใจปะไดมาใครแพ้ได้กินก่อนจ้า
ค่อยนี่แล้ว มา
เชิบ
ป้าบโอ้ข่อยแพ้ข่อยแพ้
เย้
จะมันอยากแห้งเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มา
เอาทั้งเรียนล่ะ
พี่วายยายแปะถึงตาแรกเลยเด้อ
เฮ้ยเป็นไรเนาะดิ
แซ่บ แซ่บจะแซ่บ
แซ่บดิ
โอ้
แซ่บอันนี้ค่อยเดี๋ยวมัน
งัดทุนปั๊บ
เอานี่ดอก
โอ้ยเฮีย
ถือว่า ต้องทำเวลาเด้อค่ะ ต้องเข้าใจเวลานำมาว่าแถวบ่ดี
ก็มึง
อร่อยไหมคะ
อร่อยจ้ะ
จ้า
แบบนี้ถ้าถือบักพริกนี่แล้วยำบ่ได้แล้วสิลึดได้เด้เนี่ย
แบบ
อันนี้ล่ะค่ะ
หยิบเลยจ้า เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
ตรงที่ยายเลี่ยนกับยายแปรยืนอยู่ก็คือมองไม่เห็นนะคะเพราะว่ามองจากฝั่งทางนั้นนะ
เอามันไม่ได้ถูก หลับตางัดคืนรถ อ๋อ โอ้ยจะมันอยากจะเลิกกินอ่ะ
ก็เอาว่า <laughs> งามงาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทำเราเข้าใจ
เราบดเอาเฮ้ยว่าเป็นแม่จุติ
เรา โอ้
ปลอดภัยไหมคะ
อร่อยอร่อยค่ะ
โอเคค่ะมายายแปร
ผ้าข่อยเอาทั้งหนาข่อยกระเจียวทั้งหนาข่อยแล้ววะ
เป็นไหนเธอ
มันทำไง
ยายเลี่ยนค่ะ คือป้ากันเอาแต่ตอนหน่อยๆแท้
อันใหญ่อย่างนั้นไม่บอก
เฮ้ยยายเลี่ยน เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
มันจะมันตั้งมันแอคติ้งขนาดมนุษย์
มายายแปรค่ะ
คือ เดี๋ยวนี้เนี่ย ทั้งหลังนี่ยันเบิดมันบ่มีไปเอา <laughs> ให้มันไปน้ำคนกับลองซองสองยาย
เอาเจ้าคืออ่อนอวบแท้เจ้าคืออ่อนใหญ่แท้
ส่วนมากแล้วที่ผ่านมามันเจอแต่อันเล็กๆ
เฮ้ยยายเลี่ยน ให้ยายแปรยำยายเราค่ายเด้อ
ยำอย่างเงี้ย ยำให้มันขาดเร็วๆเอายำเป็นไง
เฮ้ย ยำเด้อแต่พ่อเรายำเด้อ
มันติดคอ
ดี ว่าท่านดี ข่อยได้บ่นะ
หลับตานะคะแล้วก็งัดขึ้นมา เอา ฮะ ถึงตียายเลี่ยน ฮะ ฮะ
ยำเข้าไป ยำไป ยำ
บ่ไปแก่บ่มี
สรุปแล้วได้บักพริกบ่นี่
บ่จ้า
มา ยายแปร แนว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 แต่แนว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 
โอ้ยเนาะมาทำใจลำบากเถอะเนาะ ตัวไหนวะ อันนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
อันที่ใกล้เราที่สุดคือไม่อันตรายที่สุดแม่นบ่วะ ปาน
เตี้ย
ค่ะ
พานดิเด้อ จัดเนี่ย
ปานก็บอกจะไม่ได้กินค่ะ บอกว่าเล่ม ให้แม่ก็กินเข้าไปเขาบอกให้ใคร กิน
ฮะ เป็นไง
อร่อยจ้าแซ่บไม่แซ่บ
มันแขนบอกง่ายๆจ้ะมันแขน
ติดคอ
ผ่านไหมคะ
จะได้เทื่อเจ้า
จับ
เจ้าที่มีเหมือนเนี่ย
ฉันคิดยากเลยมาเตีย
จันเนอะ
หลับตาก่อนเอาขึ้นเอาเลือกก้อนแล้วก็หลับตา
นี่แล้วก็เอา
หนึ่งสองเอานี่เหรอค่ะ
หลับตาค่ะ
บ้านเก่าเนี่ยใช่ปะ
ว่าอย่า
เอาไอเดียนยัง
ห้ามใครห้ามใคร อย่า acting นะอย่า
จะ acting แบบนั้น ตาคอยเด้อเรา acting กินกินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไปเขาให้กินเอ้ย ตายบ้าบานนี่คนยันบักพริกถือบักพริกบัน เอา บ่เงินบ่อยากบ่เอาไปเอาบักพริกแหม่ เอาให้เยอะแยะไป
แล้วกินแต่บะฮุงแล้วก็ใส่บักพริกเม็ดเดียวนึงเดียว
เอา เลือดแข็ง สรุปว่ายายเลียนโดน
โอเคค่ะยายเลี่ยนโดนพริกนะเผ็ดไหมคะโดนจริงไหม โอเคนะคะครั้งที่หนึ่งจ้า
เดวเดวเดวระดับเดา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 เดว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  มันตะยันเลย
เรามากินเผ็ดเนาะ
มันเผ็ดโอ้ เดี๋ยวหมุนน้ำเลยมา200ค่ะเอาเลย500คุ้มค่าเผ็ดไป
เอาให้คุ้มค่าเผ็ดได้มา ยายแปรเป่าปากให้เราแน่แม่ให้ยายแปรเป่าปากให้
มาขัดเป้าปากให้ แล้วสิว่าเป็นเรื่องตายจะติคอยเป้าปากเราเอามานั่นเจ้าหมุนแท้
ว้า
เอา เอาละ500มา500มาแก้เผ็ดหน่อย500มา
ได้20 บาท
ไว้ไว้ไว้
โอ้ยได้20 บาทยายเลี่ยน
20 บาท
ได้20 บาทค่ะ
โอ้เอาละไปซื้อฮ้อน
มายายแปรครั้งสุดท้าย
มา ยอดคอยจะเอาให้เบิ้งเรียน ยอดเรียนได้แนวแก้เผ็ดเรียนจอด500โอ้
เย
ว่าได้
ไม่ได้ดอกได้
้
เจ้าบ่าว
200 ละเอาละ
500เป็นของกรรมการจ้า